สวัสดีเพื่อนๆ ชาวสวนทุกท่านนะครับ วันนี้บ่าวศักดิ์เขามา ฝังเข็มนะครับฝังเข็มที่ ทุเรียนยังบ่เป็นลูกนะครับ สิเอา เอาลูกปีสิมานะครับเอาลูกปีนี้นะครับ ฝังเข็มนะครับ ปีนี้อันตรายพี่น้องเป็นโรคกันหลาย หากเน่าโคนเน่าฟิว ฟิวซาเรียมนะครับ จากมอดนะครับนี่ก็เป็นมอดนะครับ มอดเจาะนะครับ เราก็เอามา ฝังเข็มไว้นะครับขูดเอาท่าแล้วพี่น้อง ฝังเข็มนะครับ ดูผลงานของมอดนะครับ มอดนี่แหละ ตัวนำผ้านะครับ โลก หากเน่าโค่นเน่านะครับ พวกไฟท็อปพวกฟิวเสลี่ยมพวกนี้ ครับ บ่าวศักดิ์เห็นมือว่าน ครับเมื่อก่อน ทำแผลนะครับ แผลอยู่ข้างบนนะครับ บ่าวศักดิ์ทำแผล เห็นบ่พี่น้อง แดงๆนะครับ ขึ้นไปจ่ออยู่ข้างบนนะครับไปจ่ออยู่บน สักก็เลย ขึ้นไปถากนะครับ ปีแล้วเป็นดอกพี่น้องแต่โบเป็นลูกต้นนี้ ลืมมาสักโบเห็นนะครับเบิ่งแต่โคน อยู่กลางต้น ฝังสามเข็มนะครับต้นนี้ สิเอาลูกปีนี้นะครับ โอ้ยใบติดพี่น้องเลย ใบกับห้าวข้างหน้านะครับ ร้อยฝัง สักเพิ่งถอดเข็มออกไปนะครับนี่ สักเพิ่งถอดเข็มออกไป สามเข็มนะครับ ฝนกำลังหยุดตกหนึ่งนี่พี่น้อง ไล่ฝังขึ้นด้วยพุ่นละพี่น้อง บนนะครับ จากแถวนี้นะครับ มันนี่ก็หลังจากว่าฝังลงรางนะครับ ลมมันออกแล้วนะครับ แต่ใบชุดนี้ก็น่าจะ เข้าร่มหนาวแล้วพี่น้อง ต้องเตรียมตัวนะครับ ช่วงลมหนาว หัวลมหนาวใหม่ๆนะครับก็ผลสิหมดนี่ สิมาบูมอีกทีหนึ่งนะครับพวกเสือ ไฟท็อปพวกกากเน่าโคนเน่า พวกฟิวเสลี่ยมพวกกาฝากนะครับ เสลี่ยมซ้ำกาฝากกันแล้วพี่น้อง ไม่ได้เป็นจากหาก ลมพัดมามาก่อกินก็ตายจริงแล้วก็ แพร่เสือล่ามไปเรื่อยนะครับปิวสปอปิวไปนะครับ มีทางเดียวก็ตัดทิ้งนะครับ ตัดทิ้งอย่างเดียวสวนบ่อสาก็ตัดนะครับ เห็นคือตัดเลยนะครับ มากน้อยก็อย่าตัดออกเลยนะครับ ตัดเผานะครับ วิธีการเผาก็ เดี๋ยวไปนั่นก่อนพี่น้องก่อไฟซะก่อน ก็เอาใส่นะครับหาใบใหม่ สดหรือว่าหญ้านี่ก็ได้เขียวๆพี่น้องปกบน อย่าให้มันพุ่งออกไปนะครับ บางท่านก็ว่าบ่ให้เผานะครับ แต่ว่าสักเผานะครับ มีหยังกับจัดได้นะครับ ขันว่างไว้เดี๋ยวก็ลอยไปกับน้ำนะครับเพราะเขาเป็นตัวนะครับ เขามีชีวิตนะครับ พวกเชื้อรา เขามีชีวิตนะครับ ไปเรื่อยถือล่มปิวไปกับไปเรื่อยนะครับ เพราะอาหารในกิ่งนี่เขายังยั่งนะครับถึงเอาตัดออกอาหารในกิ่งก็เหลือนะครับ เขานะครับ ต้องรีบทำนะครับ เก็บให้ท่าน เป็นล็อกเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ นี่ตรงต้นนี้มาซักใบติดกิน หลายต้นอยู่พี่น้อง ที่ฝังจากแถวนี้นะครับขึ้นไปบนผลละพี่น้อง หลังจากว่าฝังลงล่าง สวนบ่าวศักดิ์ก็เฮ็ดแนวนี้ทุกปีนะครับ ทำทุกปีนะครับ แต่ก็บ่เป็นโรคนะครับก็มีมั่งนะครับ ต้นหนึ่งสองนะครับ ก็บ่ตายนะครับ ส่วนใหญ่เป็นต้นหนึ่ง สองต้นก็บ่ร้ายแรงนะครับนิดๆเล็กๆมันมากก็สินี่ใบติดนะครับ คลิปนี้ก็มาเบิ่งทุเรียนกันนะครับ สิซับไปทุเรียนแน่กาแฟแน่นะครับ ความมันอยู่น้ำกันนะครับ พี่น้องได้เห็นนะครับ ใครอยากปลูกกาแฟ เลยสิปลูกเลี้ยนนะครับกำลังสิปลูกให้เบิ่งเอานะครับ ว่ามันเฮ็ดยากหรือเฮ็ดง่ายนะครับ บางคนอ่านเห็นได้เงินรายได้นะครับบ่อ่านเห็นที่รักษานะครับ ตามนี้ก็แปลงใหญ่ๆก็ รักษาเขาก็ ตายเบิดแล้วพี่น้อง แปลงใหญ่ๆหลายๆแปลงนะครับ ซึ่งอ่านเห็นแต่รายได้นะครับ ได้ปีแรกปีสองปีสามเป็นโรครักษาไปเบิดแล้วนะครับ ต้องเฮ็ดแบบ อย่าไปทุ่มเขาแห้งนะครับปล่อยๆมั่งนะครับ มาใส่ปุ๋ยทางดินนะพี่น้อง ใส่ปุ๋ยสามสอบนะครับทั้งเบิด แล้วก็เอายิบซ้ำใส่ ยิบซ้ำใส่สองรอบนะครับ อันนี้ก็ ออกจากนี้ก็ปุ๋ยทิ้งแล้วนะครับก็ไปใส่อีกที่หนึ่ง ตอนลูก ตอนลูกพ่น ตอนลูก ช่วงลูกทอกระปั่นนะครับทอหน่วยไข่นะครับ นี่ก็คือใบสุดท้ายนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนพี่น้อง ฝังเข็มต่อกัน คลิปหน้าเจอกันไหมครับ คลิปหน้าจะเป็นกาแฟนะครับ หมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไปนะครับ ให้หู ให้อยากปลูกกาแฟนะครับก็ปลูกทุเรียน ปลูกอิหยังก็ตามพี่น้องต้องให้เข้าใจเขานะครับ ต้องศึกษานะครับบ่แม่น เห็นเขาปลูกได้ก็สิปลูกเลยนะครับ มันก็ การลงทุนของเฮามันก็บ่คุ้มทุนนะครับ หนึ่ง สิ่งที่ลงทุนหลายนะครับทุเรียน ปลูกอย่าปลูกหลายนะครับ โอ้น้ำ บ่าวศักดิ์ว่าปลูกเอาจากเจ็ดสิบต้นนะครับเฮ็ดเองนะครับ ปลูกหลายนี่บ่ไหวพี่น้อง เออเขามันบังคับให้เฮานะครับ เขาบังคับให้เฮาสีดเลยนะครับ คือเขาเป็นโรคเฮาต้องสีดนะครับ ช่วงนี้แตกยอดนี่ก็ลองฉีดนะครับ มืดฝนนะครับก็เป็นฝนมันออกแล้วนะครับ เสียงกระหลอกพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้สนิทสักก่อนสวัสดีครับคิดฮอดคิดถึงทุกทุกท่านนะครับ ขอให้กดไลค์คอมเมนต์มาหลายๆนะครับ ภาษาก็บ่ได้ห่างหายไปใส่ดอกพี่น้อง อยู่น้ำกันนี่ละนะครับ